ตั้งแต่ท้องมีน้องก็คือจะมีปัญหาสิวมาตลอดเลย หลังจากคลอดน้องแล้วสิวก็ไม่หายจะเป็นตลอด สวัสดีค่ะชื่อแต้มค่ะ ตอนนี้ทาเป็นแม่บ้านนะคะ มีปัญหาสิวค่ะ เป็นสิวฮอร์โมนนะคะ ก็คือตั้งแต่ท้องค่ะมีน้องก็คือจะมีปัญหาสิวมาตลอดเลย พอหลังจากคลอดน้องแล้วสิวก็ไม่หายจะเป็นตลอด พอได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของยังเอดค่ะ ตอนนี้ก็ได้ใช้เจลนะคะ พอใช้แล้วรู้สึกว่าแบบหน้าดีขึ้น สิวอะจากที่ขึ้นเยอะๆ ตอนนี้ก็คือสิวลดลง ผิวไม่มันหาผลิตภัณฑ์มานานมาก เพราะว่าใช้หลายตัวแล้วแบบไม่ถูกใจใช้แล้วก็แบบยังเป็นสิวซ้ำซากค่ะ แต่พอได้มาเจอตัวนี้อะค่ะ แล้วแบบดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับผู้มีปัญหาผิวค่ะ ตัวเจลนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องคุมมันนะคะ เพราะว่าถ้าผิวหน้าเรามันนะคะ สิวอะเหมือนจะขึ้นเยอะขึ้นพอหลังจากใช้ก็คือแบบสิวลดลง อาจจะมียังขึ้นบ้าง แต่ก็คือไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อนค่ะ